สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวง Tarot Augur นะคะ ก็มาแล้วนะคะในส่วนของการทำนายดวงทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อการงานการเงินความรักนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะคะ สำหรับใครที่มีลัคนาที่อยู่ในราศีกุมภ์นะคะ โดยใช้เกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ คุณก็สามารถรับชมเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็มาแล้วเนาะสำหรับดวงรายเดือนพฤศจิกายนนะคะ หลายๆท่านเฝ้ารอคอยกันอยู่นะคะ มาดูกันไพ่ใบแรกของคุณนะคะ เป็นไพ่ควีนถือไม้เท้าค่ะ อ่า ราช อ่า ต่อมานะคะ Queen of Pentacles นะคะ อ่า สองไม้เท้า ไพ่ สิบถ้วยนะคะ Justice ขึ้นมานะคะ ห้าถ้วยนะ ไพ่สิบเหรียญค่ะ แปดถ้วยนะคะ เก้าถ้วยแล้วเอาคำของคุณขึ้นมาเป็นไพ่ Queen of Swords ขึ้นมานะคะ โดยรวมแล้ว สำหรับราศีกุมนะคะ อยู่ในกลุ่มของธาตุลม โดยตัวตนบุคลิกของราศีกุมเนี่ย คุณจะค่อนข้างจะเป็นคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองมากๆ การสื่อสารทางตรงคือไม่มีอะไรอ้อมค้อม ไม่มีอะไรเยินเยอะมากมาย รักในความถูกต้อง รักในความยุติธรรมที่สุด และค่อนข้างเป็นคนใจร้อนมากๆด้วยนะคะ ทีนี้เท่าที่ดูนะคะ หน้าไพ่สิบใบที่เปิดขึ้นมาตรงนี้ สำหรับราศีกุมลัคนา กุมนะคะ คุณค่อนข้าง เรียกว่าชีวิตของคุณมันก็มีความเข้มข้นมากๆเลยนะคะไปเกี่ยวกับในเรื่องของคดีความการขึ้นลงขึ้นศาลการฟ้องร้อง หรือเอกสารทางราชการอะไรเกี่ยวข้องขึ้นมาอยู่หรือเปล่า เพราะความเป็นไพ่ Justice ขึ้นมานะคะ ไพ่ Justice เนี่ยเกี่ยวกับเอกสารความเป็นทางการ การมีคดีความการไกล่เกลี่ย พยายาม balance ให้ทุกอย่างมันลงตัวให้มากที่สุดนะคะ แล้ว ฐานตรงกลางนะคะ ควีนถือไม้เท้า เรียกว่าเป็นลักษณะของความก้าวหน้า ความทะเยอทะยาน หรือว่าทุกอย่างคุณอยากให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ ควรจะเป็นนะคะ มีการวางแผนในเรื่องของอนาคตมากขึ้น อยากได้เรื่องในเรื่องของความสุขความสมบูรณ์แบบนะคะ แต่บางอย่างมันยังไม่ได้ดั่งใจในแบบที่คุณคาดหวังเอาไว้สักเท่าไหร่นะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วเป็นไพ่ถ้วยขึ้นมาเยอะมีทั้งสิบถ้วย เก้าถ้วย แปดถ้วยและห้าถ้วย ในลักษณะตรงนี้นะคะ น่าจะเกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเกี่ยวกับความรัก มีเป็นเหตุนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึก เหมือนเหนื่อยนะคะ เหนื่อยแล้วอยากจะหันหลังให้กับความวุ่นวายนะคะ อยากจะถอดใจกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ลงตัวก็ได้นะคะ แล้วถ้าเป็นในเรื่องของจิตวิญญาณ ในเรื่องของตัวตนความรู้สึกสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมคนนะคะ รักในเรื่องของการชนะมากๆ แต่ก็ยุติธรรมนะไม่ชอบเอาเปรียบใคร ในเรื่องของจิตวิญญาณของคุณนะคะ มีความเข้มแข็งมากๆ คุณรู้ว่าตัวเองอยู่จุดไหน และจะทำอะไรค่อนข้างมีสติมากพอสมควรนะคะ แต่ว่ามักจะไปเจอในเรื่องของความเจ้าเล่ห์ คนที่หน้าไหว้หลังหลอก หรือทำให้คุณรู้สึกแย่อยู่ตลอดเวลานะคะ เบื่อหน่ายกับสังคมมากๆด้วยนะคะ แล้วมาดูกันนะคะสำหรับชาวราศีกุมในเรื่องการงานของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยอะไรมาก็แล้วแต่นะคะ ที่ผ่านมาเรื่องราวของอดีตนะคะ แต่ปัจจุบันเนี้ยนะคะ ในพฤศจิกายนนี้ เรียกว่ากำลังลงตัว กำลังสวยงาม กำลังสมบูรณ์พูนสุขในแบบที่ คุณคู่ควรที่จะได้รับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความเป็นไพ่สิบถ้วย คือเป็นความเป็นครอบครัวหลายๆท่านนะคะ อาจจะได้งานที่ทำอยู่กับครอบครัว หมายถึงทำอยู่กับที่บ้าน ทำอยู่กับครอบครัว การสืบทอดต่อกิจการออกมานะคะ ความเป็นไพ่สิบถ้วยสิบเหรียญนะคะ ไพ่จะติดได้เวลาที่คุณจะสืบทอดกิจการ หรือว่าได้เวลาที่การงานของคุณนะคะ เหมาะสมที่จะอุดมสมบูรณ์เจริญก้าวหน้านะคะ เป็นจุดที่มันมีความลงตัวมากๆ ทุกอย่างเกิดขึ้นจากความขยัน เกิดจากการไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมหยุดที่จะพัฒนาตัวเองเลยนะคะ ไพ่ควีนถือเหรียญขึ้นมา เน้นในเรื่องของการวางแผน อย่างรัดกุม ทำอะไรก็ค่อนข้างละเอียด มีความอดทนที่จะรอได้ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากๆ ทัศนคติเชิงบวกนะคะ เน้นทั้งในเรื่องของทฤษฎีและเชิงปฏิบัติให้มัน balance ควบคู่กันไป ไพ่ Justice ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เป็นไพ่ลักษณะของความกลางกลางการ balance การถ่วงดุลให้ทุกอย่างเนี่ยมันมีความทัดเทียมเท่าเทียมกันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกว่าในเรื่องงานของคุณนะคะ มันเป็นความความสมดุลอะความลงตัวมากๆ ไพ่สองไม้เท้าขึ้นมานั่นหมายถึงกิจการสิ่งที่คุณทำกำลังจะเข้าสู่ความมั่นคงชัดเจนมากๆ ไม่มีอะไรให้คุณต้องกลัวอีกต่อไปแล้ว อ่า เพียงแต่ทีนี้ห้าถ้วยเกิดขึ้นเนี่ยเป็นอะไร ทำไมถึงมาอยู่ในพื้นดวงของคุณได้ ความเป็นห้าถ้วยเรียกว่าเป็นในเรื่องของความไม่มั่นใจในตัวเอง คุณจะทำอะไรก็ผัดวันประกันพรุ่งอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ ห้าถ้วยแปดถ้วยเนี่ยนะคะ ได้แต่วางแผนอยากทำแต่ว่ามันมีอุปสรรคในเรื่องของความรู้สึกไม่มั่นใจบ้าง มีเรื่องอย่างอื่นเข้ามากระทบกระทั่งจิตใจบ้าง มันก็เลยทำให้คุณนะคะทำงานได้ไม่เต็มสูบไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ ช่วงนี้ควรแข่งกับใจตัวเองหน่อยนะคะ ความเป็นไพ่ ควีนถือดาบคือความกระฉับกระเฉง ความคล่องแคล่วว่องไว จะทำอะไรขอให้คิดแล้วคือลงมือทำเลย อย่าผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยอันนี้คือข้อเสียของชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ซึ่งดูจากการงานแล้วเรียกว่า ลงตัวนะคะ เป็นในเรื่องของความก้าวหน้า เป็นในเรื่องของความสุข เป็นในเรื่องของตำแหน่งต่างๆที่รอคอยก็จะได้รับเหมือนกันเพียงแต่อาจจะดีเลย์ช้าไปนิดนึง ไม่ตรงกับแผนที่คุณวางเอาไว้เท่านั้นเองนะคะ แล้วถ้าเป็นในเรื่องของงานอิสระต่างๆนะคะ ถามว่าดีไหมจริงๆเนี่ยโอเคมากๆเลยนะคะ มันเหมือนคุณสามารถ สร้าง ปักหลักปักฐานทุกอย่างได้อย่างดีมากๆการงานของคุณมีเกณฑ์จะมีชื่อเสียงจะมีคนสรรเสริญยกย่องในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณปฏิบัตินะคะหรืองานด้านการบริการเครื่องอาหารเครื่องดื่มของกินอะไรพวกนี้นะคะค่อนข้างจะดีมากๆจะมีลูกค้าประจำหรือว่าได้รสชาติที่ค่อนข้างจะดีพอสมควรเพราะนั้นในเรื่องงานในเดือนนี้ไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วงเท่ากับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณที่มีเรื่องอื่นเข้ามารบกวนแล้วทำให้คุณขาดสมาธิในเรื่องของการทำงานอย่างต่อเนื่องเท่านั้นเองนะคะ มาดูกันต่อให้ ขอดูว่าเรื่องงานของคุณจะเป็นยังไงอีกนะคะจะมีการร่วมลงทุนจะมีการจ่ายเงินออกไปบางคนนะคะ เป็นในเรื่องของครอบครัว ช่วงนี้เหมือน อยากกลับไปหาครอบครัวอยากกลับไปบ้านเกิดอยากไปถิ่นเก่าๆที่คุณเคยจากมาหรือเป็นช่วงที่คุณขมักเขม้นทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะได้เคลียร์เวลากลับไปหาที่บ้านก็ได้กลับไปหาครอบครัวก็ได้นะคะเพราะเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าขึ้นมาดูขยันขันแข็งที่สุดเลยนะคะหรืออาจจะมีครอบครัวเป็นแรงบันดาลใจนะคะซึ่งคุณมีภาระอยู่ข้างหลังมีบุคคลอยู่เบื้องหลังนั่นคือครอบครัวมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณเนี่ยท้อถอยไม่ได้คุณต้องขยันคุณต้องคิดบวกและอยากจะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดส่วนงานประจำนะคะใครที่บอกว่าโอ้ยคิดอยู่ว่ารอคอยว่า จะได้งานใหม่หรือเปล่ารอคอยกันในเรื่องของการสัมภาษณ์งานมีเกณฑ์จะถูกเรียกนะคะแต่อาจจะไม่ใช่บริษัทที่คุณมองมองเอาไว้อาจจะเป็นบริษัทอื่นที่เข้ามาเสนอทดแทนนะคะเพราะว่าความเป็นสามอ่ะห้าถ้วยตรงนี้ สามถ้วยมันล้มอาจจะเป็นสิ่งที่คุณอยากได้แต่เขาไม่รับคุณอะแต่ว่าสองถ้วยเนี่ยที่เขากำลังจะเรียกทีหลังเนี่ยอาจจะเป็นบริษัทที่ดีมากๆมีความลงตัวลักษณะงานเกี่ยวกับโลจิสติกด้านบัญชีการตรวจสอบงานวางแผนก็ได้เช่นเดียวกันหรืองานที่จะต้องเดินทางประสานงานกับต่างประเทศได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะนั้นดูจากหน้าไพ่แล้วการงานของชาวราศีกุมดีมากๆสตรองที่สุดเข้มแข็งที่สุดนะคะ แล้วถ้าเป็นในเรื่องของการเรียนบ้างนะคะหลายๆท่านกำลังสอบในเรื่องของ license กับวิชาชีพเพื่อจะเอา license อะไรสักอย่างหนึ่งมาอยู่ไหมคะไปใบประกอบวิชาชีพ certificate ก็คุณกำลังรออยู่เดี๋ยวคุณก็ได้รับนะคะทุกอย่างเนี่ยมันมันมีเวลาที่เหมาะสมนะคะอาจจะช้านิดนึงอ่ะนะคะแต่สุดท้ายคือได้เนาะส่วนในเรื่องของการสอบรับราชการผ้าใบนี้ขึ้นมานะคะใครรู้หลายๆท่านอาจจะลุ้นอยู่ว่า จะได้ไหมครอบครัวก็อาจจะคาดคั้นอยากให้เป็นของขวัญให้กับครอบครัวและของขวัญให้กับตัวเอง ในปลายปีนี้คุณมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีในเรื่องของการสอบบรรจุรับราชการนะคะก็อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ครอบครัวมากสักเท่าไหร่เนาะมันเป็นลักษณะของการห่างจากครอบครัวไปอยู่ในถิ่นที่ที่ทุรกันดารนะคะความเป็นแปดถ้วยเพราะนั้นไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าคุณได้ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะค่อยทำเรื่องโยกย้ายกันเนาะเรื่องมันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ส่วนในเรื่องของ การเงินค่ะ การเงินของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ เด่นมากๆ สิบ เหรียญขึ้นมานะคะ สิบ เหรียญ Ten of Pentacles นะคะ เก้าถ้วย สิบ ถ้วย มันไม่รู้จะบอกอะไรแล้วอะค่ะ มันเป็นความเหลือล้นแล้วอะนะคะ ที่ผ่านมามีอุปสรรคอยู่ในเรื่องของค่าใช้จ่าย ในเรื่องของรายได้ที่มันถูกลดทอนลงไปทำให้คุณเสียความรู้สึก ทำให้คุณรู้สึกกลัวนะคะ เพราะเป็นไพ่ห้าถ้วยขึ้นมา นี้ความเป็นแปดถ้วยบอกว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลาแบบชั่วคราวนะคะ แล้วทุกอย่างกำลังจะฟื้นตัวกลับมา อยู่ที่ความขยันขันแข็งของคุณ อยู่ที่การกล้าแสดงออกหรือการใช้ความพยายามของคุณมากๆ ถ้าคุณขยันนะคะ กล้าคิดกล้าทำนะคะ โดยที่ไม่ต้องมาลังเลอะไรเลย การเงินของคุณก็จะเข้ามาดีมากๆ อยู่ในจุดที่คุณพอใจนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ได้บ้าน หรือว่ามีเกณฑ์เก็บเงินได้แบบเป็นก้อนใหญ่ๆเลย ทำให้คุณรู้สึกเห็นความปลอดภัยของชีวิตนะคะ เรียกว่าปลายปีนี้ชาวราศีกุมกำลังจะได้รับความโชคดีที่สุด โชคดีทั้งทางกายสุขภาพนะคะ อ่า แล้วก็ในเรื่องของทางใจด้วย หลังจากที่โดนอะไรมาเยอะเสียความรู้สึกกันมาเยอะมากๆ ได้เวลาที่มันจะคลี่คลาย คืนความสุขให้ตัวคุณแล้วนะคะเนาะ ขอให้คุณสตรอง เข้มแข็งหนักแน่น และก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องและเปิดเผยเอาไว้ด้วยนะคะเนาะ ในเรื่องของการเงิน ส่วนในเรื่องของความรักของชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ ดูจากหน้าไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าเป็นชีวิตของคนที่มีคู่นะคะ พวกคุณอาจจะห่างกันไปสักระยะหนึ่งด้วยปัญหาทัศนคติไม่ตรงกันเวลาไม่ได้ หรือว่าไปมุ่งเน้นในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานนะคะ ต่างคนต่างยุ่ง ต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเองเนี่ย ความเป็น justice ขึ้นมานะคะ แต่ว่าถามว่าเป็นคู่กันไหม ความรักเนี่ยมันอยู่ในจุดของการประคับประคองมากๆเลยนะคะ พยายาม balance พยายามถ่วงดุลกันให้ที่สุดนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังในเรื่องของความรักการเอาอกเอาใจ การแสดงออกที่มันเยอะจริงๆ หรือว่าถูกหยิบยกทำให้คุณรู้สึกเป็นคนมีความสำคัญแต่ตัวเขาคิดน้อยไปไหนนะคะ คู่รักมองข้าม หรือว่าไม่สามารถจัดการอะไรบางอย่างให้ให้คุณสบายใจได้นะคะ ปัญหาหลักๆในเรื่องของชีวิตคู่คือในเรื่องของการเงิน สิบ เหรียญ คู่รัก make money นะคะ จนไม่มีเวลา หรือว่าต่างคนเหมือนมีเวลาที่มันสวนทางกันตลอดเวลา เพราะฉะนั้นดูจากความรักแล้วถามว่ามั่นคงไหม มันเป็นรักแบบผู้ใหญ่ มันเป็นความรักที่ต้องต้องมีเหตุผลต่อกันเยอะๆนะคะ อืมเหมือนแล้วก็เป็นลักษณะของพ่อแง่แม่งอนด้วยนะคะอะขอดูต่อให้อีกนะคะ ในความรู้สึกของคู่รักของคุณเป็นยังไง คู่รักของคุณทำงานหนักมากๆนะคะ หรือว่ามีช่วงอ่าช่วงนี้มีเรื่องที่เขาต้องหนักอกหนักใจ แบกรับความคาดหวังแบบรักภาระ แล้วเป็นคนที่พูดน้อยแต่ทำเยอะนะคะ มีความอดทนอดกลั้นพอสมควร ตัวเขาอึดอัดแต่ไม่สามารถที่จะระบายบอกใครได้นะคะแล้วความเป็นห้าดาบ ปัญหาต่องาน ปัญหาในเรื่องของคดีความ การถูกฟ้องร้องนะคะ หรือว่าในเรื่องของการทวิทะเลาะวิวาท อ่าขึ้นมาเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวของเขาได้เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้เขาตกที่นั่งลำบากมากๆ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะลืมคุณไปเพียงเพราะ ในเรื่องของปัญหาส่วนตัวเท่านั้นเองค่ะ ความรู้สึกของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกใครได้ว่าเขาเจออะไรได้บ้างนะคะ เขาดูว่าแล้วรักของคุณกับแฟนจะไปกันรอดไหมนะคะ สามไม้เท้า The Chariot ขึ้นมาค่ะ The Hangman นะคะ แล้วก็ The Lover อ่าดูจากความสัมพันธ์แล้ว ทั้งคู่น่าจะมีตัวเลือกใหม่ๆไหมคะ มีช้อยอะไรเข้ามาไหม ความเป็นห้าถ้วยอยู่ตรงนี้ ลับหลังในความสัมพันธ์ น่าจะมีคนคุยอ่ะมือที่สามเข้ามา มีทางเลือก มีช้อยอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผย หรือจะให้ทำนายอีกเกณฑ์หนึ่งคือ ความรักมันลดน้อยลง ความเห็นอกเห็นใจมันก็ลดน้อยลงด้วยเช่นเดียวกัน เกิดจากการไม่อธิบายอ่าแล้วก็รักครั้งนี้เหมือนใช้ความอดทน ความพยายามมากๆ พยายามที่จะเอาใจนะคะ ถามว่าจะไปรอดไหม ก็ไปรอดถ้าหมั่นเติมความหวาน ความโรแมนติก ให้ความสำคัญต่อกันมากๆนะคะ ถ้ามัวแต่นิ่งเงียบจนเกินไป เก็บความรู้สึกมากเกินไป ความสัมพันธ์ของพวกคุณมันก็อาจจะถึงทางตัน เพราะนั้น ตอนนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ ทั้งคู่เลยนะคะ มีปัญหาในเรื่องงานทั้งคู่เลย แล้วพยายามทั้งคู่ก็รักความก้าวหน้านะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันอยู่ในช่วงของสองจิตสองใจนะคะ ว่าจะจะไปทางไหน มันเป็นช้อยทางเลือกขึ้นมานะคะ อ่ะให้อีกใบหนึ่งนะคะ ห้าถ้วยขึ้นมา ความสัมพันธ์ถ้าเหนื่อยที่สุดก็อาจจะไปไม่รอด แต่ว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ตอนนี้สิ่งที่คุณควรจะทำคือทำให้มันดีที่สุด อย่างที่บอกว่าประคับประคองกันไปก่อนเนาะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ อืม คุณอาจจะต้องการความรักที่มั่นคง มีเหตุมีผล ความรักที่แน่นแฟ้นนะคะ มีเวลาให้กัน แต่แต่ถ้าคุณไปเรียกร้องในตอนที่เขายุ่งมากๆ มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะ เพราะนั้น เราต้อง balance แล้วก็ลดความคาดหวังลงก็จะดีนะคะเนาะ ความเป็น queen ถือดาบเนี่ยอย่าเอาแต่ใจมากจนเกินไปนะคะ ถ้าเราเอาแต่ใจเราเนี่ยแหละที่จะเหนื่อยนะคะ แฟนก็เขาก็อาจจะมีปัญหาของเขาอยู่ ทีนี้ในความสัมพันธ์ของคนที่โสดหรือแอบชอบหรือคลุมเครือนะคะ อยู่ใน part เดียวกันเลยนะ นะคะ ในคนโสดเป็นคนที่ คุณเป็นคนที่รักการทำงานมากๆ รักในความก้าวหน้า ไม่ชอบอะไรที่มันคาราคาซัง ปัญหาของคุณคือเจอคนที่เข้ามาแล้วมีครอบครัว มีเจ้าของ มีคู่ เป็นความรักที่มันมันยังไปไม่ได้หรือเหนื่อย หรือต้องใช้ความพยายามเยอะมากๆ หรือเจอแต่คนเจ้าชู้นะคะ กุ้มกิ่มเข้ามานะคะ เข้ามาคุยพูดคุยกับคุณ แล้วก็หวังในเรื่องของผลประโยชน์ และทีนี้ในในตรงนี้นะคะ ความเป็นไพ่สิบถ้วยเนี่ย หมายถึงว่าคุณอาจจะมีความสุขกับการอยู่กับครอบครัว อยู่กับพ่อแม่พี่น้องญาติของคุณนะคะ หรือว่าจะมีความสุขอยู่กับการทำงานนะคะ แต่ถ้าถามว่าจะมีคนถูกใจเข้ามาไหม ในตอนนี้มันยังไม่มีสักเท่าไหร่ มีเข้ามาแต่ก็ยังไม่โดน ยังไม่โดนใจคุณถึงที่สุดนะคะ เป็นในเรื่องของความเป็นเพื่อน ทำความรู้จัก ส่วนมากจะอยู่ในในฐานะของการเป็น partner หุ้นส่วน ทำงานร่วมกัน หรือคนที่เข้ามาขอคำแนะนำปรึกษากับคุณบ่อยๆ แต่คุณก็ยังไม่ได้คิดจะตัดสินใจเปิดใจให้ใครนะคะ เนาะ หาคนที่ทัดเทียมกับคุณยากมากๆเลย เพราะคุณเป็นคนที่ เก่ง มี อ่า พึ่งพาตัวเองได้นะคะ เพราะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยจะต้องเก่งกว่าคุณเหนือกว่าคุณถึงจะทำให้ราศีกุมลัคนากุมนะคะ ยอมรับในตัวตนของคนคนนั้นได้นะคะ คนโสดเนาะ ทำงานหนักจังเลยเนี่ยนะคะ รักในความสำเร็จที่สุดการประสบความสำเร็จนะคะ มีคนเข้ามาแหละ หรือว่าในความรู้สึกคุณอาจจะเหงา แต่ว่า มันยังไม่ใช่นะคะ คุณค่อนข้างเลือกเยอะช่วงนี้นะคะ อยู่กับในเรื่องงานก่อนเนาะ อยู่ในเรื่องกับการ make money หาเงินเยอะๆก่อนนะคะ ในเรื่องของความก้าวหน้า เพราะเป็นช่วงขาขึ้นในเรื่องของการงานนะคะ ความรักมันไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ ก็เลยอยากให้วางไว้สักครู่นะคะ วางไว้สักเดือนนึงนะคะ ดีขึ้นอะไรหลายๆอย่างดีขึ้น แล้วค่อยมาคิดในเรื่องของความรักใหม่อีกรอบนึงนะคะ เนาะ ในตอนนี้เด่นในเรื่องงานมากๆนะคะ การเงินกำลังเข้ามาเยอะเลยนะคะ เป็นอยู่ในช่วงของการกอบโกยขยันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ราศีกุมลัคนากุมนะคะ อันนี้จะเป็นดวงโดยรวมของพวกคุณนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ จะมีคอนแทคอยู่ด้านล่างนะคะ ติดต่อสอบถามจองคิวล่วงหน้าได้เลยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ